สวัสดีครับสนามยิงปืนโคกขวางครับ วันนี้เรามาลองกริบของ magpul นะครับ magpul EHG นะครับ เป็นกริบมือสำหรับเจ้าตัว SIG 320 SP 17 นัดนะครับ อันนี้ผมก็จะใส่กระสุนนะครับ 2 นัดแรกนะฮะ ก็คือเจ้าตัวกระสุนวีนอมในตำนานนะครับ เป็นกระสุนที่ค่อนข้างแรง วีนอมใส่ 2 นัดแรกนะครับ แล้วเจ้าตัวที่จะถูกยิงก่อนก็คือ นี่ครับ NRC ลูกซ้อมนะฮะ ลองลูกซ้อมและลูกจริง ผมจะยิงเป้าหัวนะครับ ในระยะประมาณ 8 เมตรนะฮะ อันนี้ของเดิมถูกยิงไปแล้วนะครับ 5 นัด 1 2 3 4 5 เป้าหัวนี้นะครับ มือปิดเกือบมิดเลยนะ เห็นไหม มันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ลองมาดูว่าเราจะยิงเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็เจ้าตัวกริบตัวนี้นะ มันจะช่วยในการยิงได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เบื้องต้นนะครับ ลองไปก่อนนะ ลูกซ้อม การจัดศูนย์ปืนนะครับ ก็คือนำศูนย์หน้าแตะเป้าก่อนครับ แล้วก็ยกศูนย์หลังตาม โฟกัสไปที่ศูนย์หน้านะครับ ให้ศูนย์หน้าชัด เป้าเบลอ ศูนย์หลังเบลอ นี่ครับ ประมาณนี้ จากนั้นเราก็ค่อยเดินไก สุดท้ายนะครับ ศูนย์หน้าชัดหลังเบลอ เป้าเบลอ แหว่งซ่องไฟซ้ายขวาเท่ากัน โอเคครับ ยิงหมดสไลด์ค้างครับ ปืนทำงานปกติ ไปดูเป้ากัน นะครับ เมื่อกี้ยิงทั้งหมดทั้งสิ้น 4 นัดใช่ไหมครับ อันนี้เป้าที่ถูกยิงไปแล้วของเดิมผมจะวงไว้ 3 นัดนะครับ ซ้อนรูหมดเลยนะ อันนี้ผมเล็งแบบไม่เผื่อนะครับ 3 นัดเนี่ยรูเดียวกันเลยที่ระยะ 8 เมตรนะ ทีนี้ผมก็ลองเผื่อ เล็งเผื่อสัก 1 นัดก็เข้าตอเต่าตรงกลางนะครับ เพราะว่าศูนย์ปืนผมกินซ้าย ยิงหมด 4 นัดครับ โอเคครับ มา เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่า เจ้าตัวกริ๊บ magpul นะครับ จากการลองยิงนะ หนึบครับ ยิงได้ดีนะครับ แล้วก็ปุ่มปลดล็อกแมกกาซีนอยู่ค่อนข้างสูง กดเบาๆ แมกกาซีนก็ไหลออกมา โอเคครับ ของดีครับผม